สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำยำอัปปรี หนูก็ต้องบอกว่ายำหัวปลีเอาไหม
ยำหัวปีครับ
<laughs> นี่กุ้ง หมูสับนะครับกุ้งกับหมูสับ แล้วก็พริกเผา พริกเผา
พริกเผา
นมสดนะครับนมสดจืดนมจืดสด
พ่อโต้ พ่อโต้มีพริกเผาพ่อน่าจะไปทำเคฟนะ
กะทินะครับผสมกับนมสดจืดเพื่อเพิ่มความมัน พริกซอยพริกซอยซอยหั่นบางๆ นะครับ
พริกสดพริกสด
พริกสดซอยแล้วก็ ที่มาของชื่อยำหัวปลีก็คือหัวปลีนะครับ เวลาซอยก็ซอยบางๆหั่นบางๆแบบนี้แล้วก็น้ำผสมน้ำส้มสายชูด้วยนะครับหัวปลีเราจะได้ไม่เป็นสีช้ำ นิ่งๆหน่อยครับมือกล้องตากล้องจะได้ไม่เป็นสีช้ำนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วก็หอมซอยมาเริ่มกันเลย พี่เผาก่อนมันมีขวดเก่าอยู่ขวดเก่าให้หมดก่อนเสียดาย
พ่อโต้หนูร้อนอ่ะ
อ้าวเร็วๆจะคนแล้วนี่
เฮ้ย ของหนู
เอา กล้องมองดีๆกล้องมองดีนี่ใส่พริกเผาก่อนครับ กล้องนั่น แล้วก็ขวดใหม่เลย นี่ ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก
ทำไมพ่อไม่ไปทำเคฟ
พริกเผามีรสชาติหวาน ทำได้อีกหลายเมนูเก็บไว้ ไม่หมดแล้วทิ้ง จากนั้นก็ นมสดจืดนมสดจืด จะเอายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ มองดิถ่ายลงมาดิ
มันเยอะเกินไปว่ะพ่อ
เยอะเลยเหรอ นมสดจืด คนให้เข้ากัน นะครับ แต่ก่อนจะแมงวัน จากนั้นก็กะทินิดนึงครับ เพิ่มความมัน
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความมัน กะทิ มีให้ความมันครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ดูนี่ให้ดูตรงนี้เอาไปเล่นอย่างนั้นเฉยให้ดูตรงที่อาหารครับ นี่คนให้มันเข้ากัน พริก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 ซอยพริกซอยลงไปคนให้เข้ากัน
ใส่นี่ได้ไหม
คนให้เข้ากัน
ไม่ต้องใส่อัปลีด้วยนะ
หัวปลี
เป็นนั่นเลย
คนให้เข้ากันก่อนคนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากันก่อนน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา นี่ดูดิ ไม่มีสูตร
มันเยอะมันเค็ม
ไม่มีสูตรนะครับว่าต้อง ใส่เท่าไหร่เอาพอประมาณเลย
ยำอัปลี
เดี๋ยวทำไปก่อน
ไปดูก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง พร้อมหรือยัง
กดตั้งนานแล้ว
โอเคเอานะครับเมื่อกี้ไปเอาน้ำมะขามเปียกมานะครับน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปมะนาว นี่มะนาว
บีบหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับผม มะนาวให้กลิ่นหอมด้วยนะครับมะนาว
ไม่กินได้เลยพ่อมัน เปรี้ยวเค็ม
ไม่ครับไม่เค็มครับ แล้วก็จะใส่น้ำตาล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 นิดหน่อย ตาล สูตรผมต้องมือตวง
สองมือชาใช่ไหมพ่อ
สองมือชา ประมาณ2 ช้อนชา คน ที่จริงถ้ามีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บอร่อยมากเลยนะครับ
น้ำตาลก่อน
ชิมก่อน ชิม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 
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยเอ้าต่อไปกุ้งกับหมูสับลง ฟลุ๊ป น่าอร่อยมากเลยครับ
ต่อไปก็รออัปปี
หัวปลี
นั่นแหละ
นี่ผมจะเพิ่มมะนาวอีก
มันเปรี้ยว
ซีกหนึ่ง
มันเปรี้ยว
ครับผมครับผมเอาต่อไปก็หัวปลี
มันเยอะ
หัวปลี เวลาพ่อหยิบก็ต้องระวังด้วยมือ ต้องล้างดีๆไม่ต้องห่วงความเค็มจะไปผสมด้วย ในน้ำนี้มีน้ำส้มสายชูผสมอยู่นะครับ กล้องหนูต้องดูที่กล้องหนูอย่ามาดูที่อื่น นี่เสร็จแล้ว คน
อะไรคือกล้องหนูต้องดูที่กล้องอะไร
ตาหนูต้องดูที่กล้องครับอย่ามาดูข้างนอกมันจะไม่โฟกัส
ตาหนูเป็นกล้องเสมอ
ครับ ในตา นออะยอในนอหนูการันในตาจำได้ไหม โอ้ หลายครั้งแล้วนะจาม
วันนี้นะครับเราก็
เดี๋ยว นี่
จะมาย่างตากแดดเดี๋ยวพวกโตห่อนอีก กูจะบอกพ่อบ้านไม่ฉีดยา
จิ้ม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  ดูขยายดู สุดยอดจริงครับ
ไปกินข้าวย่าทำเป็นคำเป็นคำไว้แล้วนะ
หอมเจียวหอมเจียว
ย่าทำเป็นคำไว้แล้ว
หอมเจียวหอมเจียวลงไป
เห็นไหมวางอยู่กับติบข้าว ไปกิน
ก็วันนี้นะครับ
จากนั้นก็ไข่ที่เรา ต้ม ก่อนหน้านี้
น้องก้อนเพื่อนน้องคืน
ไข่ที่เราต้มก่อนหน้านี้เดี๋ยวปอกดูโชว์ไข่ก่อน โชว์ไข่โชว์ไข่
แล้วหัวนี่เก็บทั้งสองบ่
สองหัว โชว์ไข่ก่อนเปลือกไข่มีประโยชน์นะครับไข่ ขยำขยำให้มัน ละเอียดละเอียดแล้วไปใส่โคนต้นไม้มันมี แคลเซียมนะครับ สารนั้นมันคือแคลเซียมเป็น
โอ้ยหนูร้อนหนูร้อน
ตัวเรา ดูไข่ ที่เราต้ม ซูมมาใกล้ซูมมาใกล้ซูมมาใกล้นี่สวยงามนะครับ ไม่สุกมากนะครับ อ้าว ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ
พ่อโต้ทำไมไม่ใส่อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวโรยโรยหน้าครับโรยหน้าเอาไว้โรยหน้า ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ
วันนี้นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเมนูนี้
ยำอัปลี
ยำหัวปลี ถึงโป๊ะ
อัปลีมันอร่อยไหมพ่อ
หมูซื้อมา50 บาท แล้วก็กุ้งอีก60 บาทนะครับเมนูนี้ หัวปลี20 บาท ที่เหลือก็เป็นพริก ที่ได้ซื้อนะครับ
พ่อเดี๋ยวมันเต็มจาน
เดี๋ยวเอาน้ำ
เดี๋ยวพ่อรีบไปดู
นี่ อันนี้ เดี๋ยวไว้ ใคร นี่ดูนี่ลอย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 หน้าลอยหน้าลอยหน้าลอยหน้า
อันนั้นแม่ผมนะครับกำลังนั่งกินข้าว
นี่ใคร นี่โอเคคุณชายครับ
วันนี้นะครับเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับวันนี้ จะมาต้มไข่ให้เป็นยางมะตูมเพื่อกินกับยำหัวปลีเอา ดูปลี กำลังทำยำหัวปลีนะครับแต่เรามาต้มไข่ให้เป็นยางมะตูมก่อนน้ำเดือดไหม น้ำเดือดแล้วนะครับเอาลงไปเอาไข่ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลยไข่ลงไปเลยต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วก็ไข่ลงไป จับเวลา6 นาที
ในนาฬิกาไอโม่นะครับ
จับเวลานะครับ
สมาร์ทโฟนนะครับ
6 นาทีแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยว6 นาทีมาดูกันครับ6 นาทีแล้วนะครับ6 นาทีแล้ว6 นาที5 วินาที น้ำเดือดเห็นไหมเห็นไหมจากนั้นเราก็จะปิดแก๊สรอให้เย็น รอให้มันเย็นก่อนค่อยมาปอกนะครับ ถ้าปอกตอนนี้มันห่อนลวกมือ <laughs> เอ้า ไปนะครับเป็นการรวนหมูนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำ ยำ หัวปลี น้ำเดือดหรือยังดูน้ำดูน้ำ รวนหมูสับนะครับ รวนหมูสับปึ๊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 บ ปึ๊บปึ๊บ เอาลงไปเลยดูที่ดูตรงที่เอาลงสิครับ แหม มือกล้องตากล้องนี่ ดูนี่ดูตรงที่รวนดูตรงที่รวนครับดูตรงที่รวนครับ น้ำเดือดๆลงไป นะครับ ดูนะครับถ้าสุกแล้วก็ปิดไฟนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Stop
ถ้าสุกแล้วก็ปิดไฟนะครับ ดูสูตรของผมนะครับอยากให้หมูมัน ละเอียดแตกจากกันไม่ให้มันจับเป็นก้อน วิธีของผมมีนะครับ สุกแล้วสุกแล้ว
ดู
สุกหรือยังคุณชายสุกหรือยังมองดูทีดีครับนี่ อย่างนี้นี่ นี่ อย่างนี้ แหมต้องสอนตากล้องไปด้วย นะ
คลิปหน้าเราก็จะมาทำ บัวลอยนะครับสายลุง
สายลุงหรือว่าเรียกว่าอะไรนะ
บัวลอยเรนโบว์ครับ
เรนโบว์เอาวันนี้ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เอาโฟกัสที่ปัจจุบันก่อนตอนนี้เราทำอะไร
เราทำ
ย
ยำหัวปลี
ำหัวปลี
นี่นะครับหมู
หมูไอสูตรของผมนะครับที่ทำยำหัวปลีเนี่ยคือ ไม่อยากโฟกัสมานี่โฟกัสมานี่อย่าขยับกล้องไปมา มันต้องฝึกไปด้วยตากล้องก็ต้องฝึกไปด้วยสูตรยำหัวปลีของผมคือไม่อยากให้หมูมันจับกันเป็นก้อน
หนูบอกดูหนูจะเป็นนักปราบผี
สุกแล้วเราก็เอามาสับอีกทีหนึ่ง มันอยู่กลางๆเลย สุกแล้วก็เอามาสับอีกทีหนึ่งครับมันก็จะไม่จับกันเป็นก้อนมันก็จะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ
เอ้ยชิว
นี่ นะ มันก็ไม่จับกันเป็นก้อน ครับ จับกันเป็นก้อน หยุดไว้ก่อน ครับผมตามด้วยการ ลวกกุ้งนะครับลวกกุ้งลวกกุ้ง นี่ อย่าลืมเตรียมน้ำเย็นไว้ รอน็อกกุ้งด้วยนะครับ นี่ ลวกกุ้ง โอเคนะครับนี่กุ้งของเราสุกแล้ว เอาใส่น้ำเปล่าก่อนนะครับนอกน้ำเย็นก่อนถ้ามีน้ำแข็งยิ่งดีนะครับนอกน้ำเย็นก่อน กุ้งมันจะได้อยู่ตัวนะครับ นี่ นอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็น
หมูสับแล้วอ่ะ
หมูสับก็อยู่นั่นไง
นี่ครับ มีพริกด้วยนะครับมี
เอาตำแล้วก็เจียว
ตำบ่
ตำแล้วก็เจียวตำแล้วก็เจียว
ดูครับเนี่ยมีพริกด้วย
ซอยก็ได้ซอยก็ซอยตำก็ตำ เดี๋ยวเต็มมาก นี่ไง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 นี่กุ้งกับ พร้อมที่จะทำหัวปลียำอับปลีเอ้ยไม่ใช่ยำหัวปลี
เสร็จแล้ว
นี่วัตถุดิบเราล้วนๆ
stop แล้ว stop มา stop แล้วเนี่ย
ครับ กดที่เดิม